วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาผ่าหัวชายชนกันค่ะ นี่นะคะคือชายชนต้นแม่นะคะ ในกระถางนี้ก็จะเป็นต้นแม่ต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหัวกันนะคะ นี่ก็คือหัวของชายชนนั่นเองค่ะ อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะผ่าได้กี่ชิ้นนะคะ สวยมากค่ะ ผ่าไหมต้นนี้
หยุดก้อนดิ
ค่ะ
มา ตรงนี้นะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ถ้าเกิดเราอยากไว้จอม เราจะต้อง ใช้มีดแซะใต้เขี้ยวตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดเขี้ยวมันไม่ได้สูงมากสามารถแซะได้ก็สามารถแซะบนเขี้ยวได้เพื่อที่จะเอาจอมเนี้ยไปไว้เพราะว่าให้จอมเนี้ยมันมีเนื้อของตัวหัวเนี่ยติดอยู่มันจะไม่ตาย เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่า เขี้ยวอยู่ตรงไหน ตัวเนื้ออยู่ตรงไหนตรงนี้เราเจอตำแหน่งแล้วนี่เขี้ยวอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้เราอาจจะต้องเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะแซะ อันนี้บนเขี้ยวเนาะ บนเขี้ยวหนึ่ง นี่จิ้มลงไปละหนึ่งช่วงนี้ หมุนมา ตรงนี้มีเขี้ยวแต่ว่าเราไม่เอาเราจะเอาจอม ตรงนี้ แซะไปหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราจะ เอารากไว้นิดนึงจริงๆเอาขึ้นมาได้อีกแต่ว่าเรากลัวต้นจอมมันตาย แล้วก็แซะอีกหนึ่ง ฟึบ ทีนี้ ตรงนี้ มีเขี้ยวฟึบนี่ แซะขึ้นแซะลง แซะขึ้นแซะลง โอเคหลุดแล้ว เป็นอย่างนี้
หัวใจเราจะวายแล้ว
หลุดแล้วนะครับนี่ นี่ เรียบร้อยส่วนนี้เราจะเก็บไปผ่า ส่วนด้านนี้มันจะเป็นจอมทุกคนเห็นไหม เนี่ยครับมันจะเป็นจอมเดี๋ยวเราจะใช้ปูนแดง ทาเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราแล้วก็ไปปลูกได้เลย แต่ใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวคันอย่าไปโดนมัน ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาส่วนหัวนะครับเราจะเอารากออกเพราะว่าเราจะได้มองเห็นเขี้ยวให้ชัดๆนะครับเราจะได้ผ่าเว้นเขี้ยวไว้นี่มีเขี้ยวขาวๆเล็กๆเห็นไหม นี่เราผ่าฟึบ เอารากออกนะครับเอารากออกให้หมด อุ้ยเขี้ยวหลุด พี่ปุ๋ยไม่เห็นเนาะไม่เป็นไร <laughs> โอเค เอารากออกให้หมด ทีนี้เนี่ยเขี้ยวพวกเนี้ยเราต้องเว้นไว้เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมามันจะโตขึ้นมาเร็วครับ ปิดเลย อันนี้นะครับปูนแดงกินหมากของคุณยายนะครับไปขโมยมาดูจากกระปุกใช้งานมาแล้วประมาณ30 กว่าปีนะครับ <laughs> ขโมยมานิดนึง ขโมยมานิดนึง เดี๋ยว เราจะไม่เอานี้ไปนะครับเดี๋ยวคุณยายกินหมากต่อแล้ว คันปาก <laughs> นิดเดียวพอ โอเคเรียบร้อยไปปลูกได้ เองก่อนนะครับว่าเราจะผ่าเสี้ยวเหมือนแตงโมนะครับ ว่าเราจะผ่าช่วงประมาณไหน นี่เราเล็งแล้วไม่ตรงกับเขี้ยวเราก็จะผ่าแบบนี้เลย ฟืบ จังสี่พี่น้องนี่ เห็นไหมเขี้ยว ไม่โดน เราจะผ่า หนึ่งชิ้น เล็งก่อน สองชิ้นใช้ใบมีดโกนนะครับมันจะทำให้กินเนื้อ ตัวบอนสีเนี่ย น้อย ทำให้เราได้ตัวจำนวนชิ้นเยอะนะครับ อันนี้
พี่พึ่งมาดูดิ ระดับปรมาจารย์นะพี่พึ่งนะโอ้โห
3 ต้น 4 ต้น อ่ะใหญ่ฮิต5 ต้น ปีตัวสัก ต้นนี้ให้ใหญ่ฮิตอ่ะ เพื่อมันจะต้องมีต้นใหญ่ต้นเล็กแบบนี้ ที่พี่ปุ้ยเอาน้ำใส่แก้ว พี่ กี่ชิ้นแล้ว 3 ต้น
ประหยัด
4 ต้น อ่ะใหญ่ฮิต5 ต้น ปีตัวสัก ต้นนี้ให้ใหญ่ฮิตอ่ะ เพื่อมันจะต้องมีต้นใหญ่ต้นเล็กแบบนี้ ที่พี่ปุ้ยเอาน้ำใส่แก้ว พี่ กี่ชิ้นแล้ว
ท้อเลย
ปิดไปพักก็ได้
เราก็จะเอาชายชนไปล้างใน น้ำปูนค่ะ
ถ้าเก่งแล้วล้างน้ำสะอาดอย่างเดียวก็ได้ครับไม่ต้องใส่น้ำปูน
ประมาณ มา ต่อกันที่นราธิวาสนะคะอ่ะ เราที่ปิดตรงแล้วนะคะ มือที่จะครับ
มือดำมาพี่ป๊อกมึงอ่ะ
เออ
พอเลย8 ชิ้น
ได้กี่ชิ้นคะ
8 ชิ้นค่ะ
แล้วอันใหญ่นะ
อันนั้นก็ผ้ามันแตงโมผ้า
ผ่าครึ่ง
ทีนี้ก็ผ้าเป็นเสี้ยวมันแตงโม เนี่ยขนาดว่าเราจะเอาขนาดประมาณนั้นสัก1 มิล 2 มิล ครึ่งเซนครึ่งเซนประมาณนั้น
เอาเยอะๆเลยป่ะ
ได้ให้เลือกให้ติดเนื้อไปเลย ได้อันนั้นไม่ต้องเนื้อออกนะ ขึ้นไปเยอะ ประมาณนั้น อย่างนี้
เดี๋ยวก็พาไปจับผ้า
ได้ชิ้น
พอเลยตอนนั้นเอาอันใจไว้เลย
ผมเปล่าเอานี่ก็ได้เอาปูนนั่นมานี่1 2 3โอเค แล้วก็เอาวางพักไว้ ให้แห้ง สักประมาณ 1 ถึง 3 ชั่วโมง แล้วก็เอาไปปลูก
เอาเร็ว
ใช้เสือตัวสักดีที่ให้กลองแลนเป็นคน
ได้ปะ
ค่ะท่านผู้ชม
คะเราก็ทำการปลูกชายชนนะคะเราจะพาไปดูจอมนะคะเราไม่เคยผ่ากันแบบนี้เพราะว่าเรานั้นเป็นมือสมัครเล่นค่ะวันนี้เราก็จะมาผ่าชายชนนี่คือหัวที่ได้นะคะโอ้ my god นะคะนี่นะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะขโมยดินจากถางอื่นเพราะว่ากระถางนี้นะคะใช้ดินแคคตัสอย่างดีนะคะ ก็จะวางแบบนี้แล้วก็จะถมดินไป1 เมตร2 3ค่ะ4ค่ะโอ้ยใบบังนะคะเราก็จะเอานราธิวาสต้นนี้นะคะไปปลูกกันนะคะเพื่อนๆค่ะคือว่าต้นนี้ได้มาสวยมากนะคะแบบสวยจริงมากเลยนะคะนี่นะคะคือจอมที่เราผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงปลูกกันนะคะมันสวยนะคะมันสวยนะคะมีคนขโมยดินจากกระถางเรานะคะมันสวยนะคะเพื่อนๆอ่ะแม่
ส่วนชายชนนะคะเราก็ ดามต้นไว้นิดนึงนะคะ
อ่ะแม่
เดียว
เราจะให้แม่นะคะ วิชาแม่นะคะ ไม่ใช่วิชามารนะเพื่อนนะ
วิชาเพาะนะคะวิชาเพาะค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เอาเควก
เดี๋ยวเห็ดเดี๋ยวเห็ด
ใส่ลงไปนะคะ ลงอีกความจริงมันต้องลงอีกแม่เอ้ยแม่ข้าพเจ้านั้น
มันก็เจ้านั้นใจร้อน
สวยค่ะ สวยค่ะ กระถางสีขาวแบบนี้มันปังค่ะ สวยค่ะ
นี่นะคะนี่
เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนค่ะ
ส่วนน้องชายของเราก็
เราค่ะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแปมถ่ายภาพนิ่งดิ
กูท้อกับโทรศัพท์ลำพืช
ว่าแล้วก็มืดซะก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเพาะกันต่อนะจ๊ะ แล้ววันนี้เราก็มาต่อกันที่การวางชิ้นเนื้อนะคะ ชิ้นเนื้อที่เราได้ทำการผ่าไป ก็เมื่อวานก็มีหงสุวรรณ นราธิวาสชายชลนะคะ นี่ก็คือหงสุวรรณเราก็นำชิ้นเนื้อมาวางในกล่องแบบนี้ โดยใช้ทรายสะอาดนะคะ ใช้ทรายที่เราล้างเอาฝุ่นสะอาด เอาฝุ่นออกแล้ว แล้วก็ทรายสะอาดแล้ว ใช้กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ ใช้ความหนาของทรายประมาณ1นิ้ว วางชิ้นเนื้อลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำน้ำยากันรา น้ำยาเร่งรากนะคะ ฉีดลงไปนะคะ ฉีดลงไปให้ชุ่มประมาณหนึ่งนะคะ ให้ชุ่มนะคะ ไม่ต้องให้ถึงกับแฉะนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ใช้น้ำยากันราก็ได้นะคะ อาจจะใช้น้ำเปล่าเฉยๆก็ได้ นี่นะคะ ชุ่มประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชายชลกันบ้างนะคะ ถ้าแฉะเกินไปก็จะทำให้ชิ้นเนื้อเน่าได้นะคะ เราแค่ชุ่มไม่แฉะนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็ จะใส่ ชื่อ ตัวนี้น้องชื่อว่าหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเราก็จะใส่ไว้เป็นแบบนี้เลย ก็จะเขียนชื่อใส่ในกระดาษแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก ไว้แบบนี้นะคะ หงสุวรรณ ใครสะดวกจะเขียนวันที่ด้วยก็ได้นะคะ ใครไม่สะดวกไม่เขียนก็ไม่เป็นไรนะคะ
พอเราวางชิ้นเนื้อเสร็จแล้ว ใช้ยาเร่งรากกันรา เขียนป้ายชื่อแท็กแล้วติดวันที่แล้วนะคะ ก็ปิดฝาให้สนิทแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปไว้ในโรงเรือนกัน หงสุวรรณก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ หงสุวรรณก็ได้2กล่อง ก็อยู่ที่ประมาณ80ชิ้นนะคะ หัวใหญ่พอสมควรเลยค่ะ นี่ก็เป็นหงสุวรรณอีกกล่องหนึ่งนะคะ เน้นชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ แล้วหงสุวรรณได้2กล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชายชลกันบ้าง ว่าเมื่อวานชายชลได้กี่ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นนราธิวาสนะคะ นราธิวาสก็สวยนะคะ สวยมากเลย นี่เป็นชายชลนะคะ นี่ ชายชล ใส่ชื่อไว้เราจะได้รู้นะคะ ก็วางชิ้นเนื้อไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับ หงสุวรรณเลย ค่อยๆวางไปนะคะ การจัดวางชิ้นเนื้อมันก็มี ข้อดีนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เขาแตกราก หรือว่า เขา แตกหน่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะได้ไม่ต้องไปเบียดกัน หน่อที่แทงขึ้นมาก็จะได้แข็งแรงสวยนะคะ วางชิ้นเนื้อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ชมไปเรื่อยๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ เอาแบบชมกันสบายๆ ชายชลเสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นราธิวาสนะคะ ชายชลได้อยู่ที่ประมาณ30ชิ้น ส่วนนราธิวาสนะคะ นับดูแล้วได้ประมาณ27ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาวางชิ้นนราธิวาสกันค่ะ ก็จะเอาด้านที่เป็นเปลือกที่ติดสีดำๆนี้นะคะ ลงไปไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าไว้ด้านข้าง แล้วแต่เรานะคะเนี่ยนี่ก็เป็นเปลือกนะคะเนี่ยเป็นเปลือกแบบนี้ เขาก็จะมีตาหน่อตาเขี้ยวที่แตกได้ไวนะคะ วางไปข้าง หรือว่าด้านวางไปด้านล่างแบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกรากก็จะมาไวกว่านะคะ ส่วนใครจะโรยไปแบบนี้เลยก็ได้แต่ว่า ถ้ามีเวลาก็อยากให้จัดวางนิดนึงนะคะ เวลาเขางอกออกมาก็จะได้ไม่ไปเบียดกันนะคะ ชมเพลินๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวหลัง ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ปุ๋ยก็จะได้ทำในสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะรู้กันนะคะอยากจะรู้อยากจะชมกัน เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ววางชิ้นเนื้อของนราธิวาสเสร็จแล้วติดป้ายแท็กชื่อนะคะพี่ปุ๋ยจะหันชื่อออกทาง ด้านนอกนะคะเพราะว่าเวลาเราอยากรู้ว่าเป็น หัวของอะไรเราก็ไม่ต้องไปเปิดกล่องดูเนาะก็จะมีชื่ออยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะเราก็ ยากันราแล้วก็ แป้งราก เน้นชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ
แม่ แม่ แม่รู้ไหมแม่ ไหน แม่ยังไม่ได้ แม่บอกว่าโผกับโผกับมีภรรยา
เสร็จแล้วค่ะนราธิวาส แล้วก็ปิดฝานะคะ และเดี๋ยวเราจะพา น้องๆไปไว้ในโรงเรือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพาไปไว้กันในโรงเรือนนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเห็นมุงสเลนดำๆนั้นก็คือโรงเรือนบอนสีนะคะ ไปดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ขอตั้งกล่องนิดนึง ตั้งกล่องนิดนึงนะคะ เราก็มาถึงโรงเรือนของเรากันแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็เพิ่งทำเสร็จไปประมาณ ไม่กี่วันนะคะประมาณ น่าจะอยู่ที่ 4-5 วันน่าจะได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในโรงเรือนกันค่ะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็คือบริเวณหน้าโรงเรือน แต่ของแง้มประตูนิดนึงนะคะ นี่แทนแทนเพื่อนๆถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในโรงเรือนนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในโรงเรือนนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากล่องชิ้นเนื้อมาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็นำมาวางแบบนี้เนาะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ด้านนี้ก็คือ ไก่ราชาวดี นะคะ น้องไก่ราชาวดี ที่เราผ่าชิ้นเนื้อไว้เหมือนกัน แล้วเราก็ทำการแยกขยาย ส่วนนี้เป็นกวนอิมนะคะ นี่ ก็มีหลายอย่างหลายแบบเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาน้ำออกนิดนึง น้ำค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนด้านนู้น ไม่เกี่ยวอะไรกับบอนสีเลย ก็คือมันเป็นโรงอเนกประสงค์ตอนนี้ เราเอาต้นกระท่อมมาไว้ด้วย นี่ ว่าแล้วเราเอาไม้มาไว้แล้วเราก็พาชมบอนสีเลยแล้วกัน ต้นนี้ก็เป็นทวีลาภนะคะ ทวีลาภ ผ่าชิ้นเนื้อไปแล้ว แต่ว่าเราไว้จอมเยอะหน่อย ตอนนี้น้องแทงหลอดมาเลยด้วย อ่ะถือโอกาสนี้เนาะ พาเพื่อนๆชมบอนในโรงเรียนเลยนะคะ นี่ น้องไก่ราชา ผีเสื้อสมุทรนี่นราธิวาสต้นเมื่อวานนะคะที่เรา ผ่าไป ส่วนนั้นก็คือนายเมืองนะคะนายเมืองเราก็ผ่าไปแล้วเหมือนกันนะคะ หลายๆต้นก็ตอนนี้แทงหลอดแทงหน่อกันสวยมากนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างจากสวนของป๊อกนะคะ เมื่อวานป๊อกก็เอามาส่งนะคะ นี่มาเฉียว นี่ก็คือหงสุวรรณต้นเมื่อวานนะคะ หงสุวรรณต้นเมื่อวานที่เราผ่าไปนะคะ ผ่าแล้วเราก็มาปลูกเลย แล้วก็ เอามาไว้ในโรงอบเลยนะคะ ปรากฏว่าไม่เหี่ยวเลยนะคะ ใบไม่เหี่ยวเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องจะทิ้งใบหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ไม่เหี่ยวเลย สวยมากด้วยนะคะ สวยมากๆด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นชายชนต้นที่ผ่าไปเมื่อวานนะคะ ชายชนต้นที่ผ่าไปเมื่อวาน นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่ปุ๋ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้พี่ปุ๋ยนะคะ ก็ต้อง บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะย้ำว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนมีสุขมิกการ์เด้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ